NokBan Channel วันนี้ขอนำเสนอในหัวข้อ จดไว้ท่องสั้นๆจะเป็นผู้ร่ำรวย มีหนี้กี่ล้านก็ผ่านไปได้ พระคาถาพระปัจเจกโพโปรดสัตว์เป็นคาถาโบราณที่เป็นมหาลาภอย่างยิ่ง พระคาถาบทนี้เป็นพระคาถาที่ท่านพระครูวิหารกิจจานุการหรือหลวงพ่อปานวัดบางนมโค จังหวัดพระนครศรีอยุธยาให้ความสำคัญในการประกอบพิธีบำเพ็ญกุศลใดๆก็ตามท่านจะนำพระคาถาบทนี้บอกกล่าวเผยแพร่ให้กับญาติโยมที่มาร่วมงานเสมอค่ะ เมื่อมีกิจธุระต้องเดินทางไปที่แห่งใด ท่านจะนำพระคาถานี้ติดตัวไปแจกด้วยทุกครั้งไม่ว่าจะอยู่ณสถานที่ใด จะกล่าวยกย่องคุณแห่งพระคาถาบทนี้และแนะนำให้ผู้ที่นั่งฟังอยู่นำไปฝึกปฏิบัติ แม้ในเวลาที่หลวงพ่อปานเดินเข้ากุฏิพำนักของท่านเองท่านยังยกมือขึ้นทำสักการะกองพระคาถาบทนี้ขณะเดินผ่านทุกเมื่อค่ะ พระคาถาพระปัจเจกโพโปรดสัตว์นี้หลวงพ่อปานท่านเรียนมาจากครูพึ่งบุญหรือครูพึ่งระหว่างที่ท่านธุดงค์ไปยังภาคใต้ราวปีพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยเจ็ดสิบสอง หลวงพ่อพบกับครูพึ่งที่จังหวัดนครศรีธรรมราชค่ะ ขณะนั้นหลวงพ่อปานท่านอายุได้ห้าสิบห้าปีแต่ครูพึ่งท่านเป็นฆราวาสอายุถึงเก้าสิบเก้าปีแต่ว่ายังดูแข็งแรงรูปร่างเพรียวแต่งตัวดีมีสง่านุ่งผ้าม่วงสวมเสื้อราชปะแตนถุงเท้ายาวสีขาวรองเท้าคัชชูสวมหมวกสักราชถือไม้เท้าเลี่ยมทอง ถ้อยคำสนทนาระหว่างหลวงพ่อปานกับครูพึ่งฟังดูเหมือนผู้ที่คุ้นเคยกันทั้งที่ไม่เคยพบหน้ากันมาก่อนสร้างความประหลาดใจให้กับพระอุปถาก และคณะที่ร่วมเดินทางไปด้วย ก็มาทราบภายหลังว่าท่านทั้งสองสื่อสารกันทางจิตตั้งแต่อยู่ที่ประจวบคีรีขันธ์แล้วและนัดหมายมาพบกันเมื่อหลวงพ่อปานเดินทางมาถึงจังหวัดนครศรีธรรมราช ครูพึ่งท่านเล่าว่าเมื่อตอนอายุห้าสิบปี ได้พบกับพระธุดงค์รูปหนึ่งเกิดความศรัทธาเลื่อมใส จึงนิมนต์ให้ท่านพำนักอยู่ด้วยหลายวัน เพื่อจะได้มีโอกาสปรนนิบัติและบำเพ็ญกุศล ก่อนพระธุดงค์รูปนั้นออกเดินทางต่อ ได้มอบพระคาถาพระปัจเจกโพโปรดสัตว์ให้กับครูพึ่ง พร้อมทั้งอธิบายวิธีการปฏิบัติ ท่านบอกว่าพระคาถาบทนี้เรียนสืบต่อกันมาตั้งแต่ต้นตระกูล ไม่มีใครยากจน อย่างจนที่สุดก็พอเลี้ยงตัวรอด มีกินมีใช้เงินไม่ขาดมือ แต่ว่าหากทำเป็นกรรมฐานได้ ก็จะร่ำรวยเป็นเศรษฐี พระคาถาบทนี้เป็นของพระปัจเจกพุทธเจ้า ครูพึ่งท่านรักษาศีลเป็นปกติอยู่แล้ว เมื่อได้พระคาถาบทนี้มา ท่านก็เริ่มภาวนาจนเป็นสมาธิ พร้อมทั้งใส่บาตรทุกเช้า ตามที่พระธุดงค์ท่านแนะนำ เดือนแรกผ่านไปก็เริ่มเห็นผล เช่น หุงข้าวจำนวนปกติ คนในบ้านรับประทานเท่าเดิม ใส่บาตรเพิ่มขึ้น แต่ข้าวกลับเหลือจนต้องลดปริมาณข้าวที่หุงลงครึ่งหนึ่ง การค้าการขายก็ดีขึ้นตามลำดับ คนอื่นเขาทำกันขาดทุน แต่พอครูพึ่งลองไปทำบ้าง กลับได้กำไรดี หยิบจับอะไรก็เป็นเงินเป็นทอง พระคาถาพระปัจเจกโพโปรดสัตว์ การสวดให้เริ่มด้วยการตั้งนะโมสามจบดังนี้
สอง
นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ จากนั้นว่าพระคาถาบทนำเพียงครั้งเดียว ดังนี้ พุทธมะอะอุ นะโมพุทธายะ จากนั้นว่าพระคาถาพระปัจเจกโพโปรดสัตว์ สามจบ ห้าจบ เจ็ดจบ หรือเก้าจบ หรือว่าให้ว่าเป็นกรรมฐาน ดังนี้ วิรัทโย วิระโคนายัง วิระหิงสา วิระทาสี วิระทาสา วิระอิทธิโยพุทธัสสะ มานีมามะ พุทธัสสะสวาโหม การว่าสามจบ ห้าจบ เจ็ดจบ หรือเก้าจบนั้น หมายถึงว่าจะว่ากี่จบก็ได้ จะสามจบก็ได้ ห้าจบก็ได้ เจ็ดจบก็ได้ เก้าจบก็ได้ค่ะ แต่ต้องว่าเสมอกันไป ถ้าเคยว่าสามจบ ก็ว่าสามจบไปตลอด หรือถ้าเคยว่าเก้าจบ ก็ว่าเก้าจบไปตลอด จะว่าน้อยจบบ้าง มากจบบ้าง สลับกันไปมา ก็จะไม่เกิดผล ท่านแนะนำว่าให้ว่าจากน้อยไปหามาก เริ่มต้นปฏิบัติที่สามจบไปก่อน ทำให้เห็นผลเป็นระยะระยะ แล้วจึงค่อยๆเพิ่มจำนวนจบขึ้นตามลำดับ พระคาถาพระปัจเจกโพโปรดสัตว์นี้มีชื่อเรียกกันไปต่างๆนานา บ้างก็เรียกกันว่าคาถาพระปัจเจกพุทธเจ้า คาถาเสริมทรัพย์ คาถาวิรัทโย คาถาเงินงอก หลวงพ่อปานท่านตั้งใจจะโปรดผู้ที่ยากจนขัดสนทั้งหลาย ให้พ้นจากความทุกข์ ให้มีความสุข ให้เป็นผู้มีอันจะกิน ปัดเป่าเสียซึ่งการเบียดเบียนกัน สำหรับผู้ที่มั่งมีอยู่แล้ว ก็ให้เจริญงอกเงยยิ่งขึ้นไปอีก ตลอดจนโปรดพระภิกษุสามเณรให้ได้รับบิณฑบาตอันบริบูรณ์ ในห้างประยงตั้งตรงจิต ท่านมีความเลื่อมใสศรัทธาและเคารพนับถือหลวงพ่อปาน และพระคาถาปัจเจกโพโปรดสัตว์มาก ท่านต้องการให้พระคาถาบทนี้อยู่ตลอดไปตราบนานเท่านาน เพื่อชนรุ่นหลังจะได้สักการะบูชา และนำไปปฏิบัติ จึงได้พิมพ์แจกเป็นธรรมทาน จึงได้พิมพ์แจกเป็นธรรมบรรณาการในโอกาสอันควรหลายวาระ มีผู้สนใจเดินทางไปขอรับหนังสือแจก ที่ห้างขายยาตราใบโพธิ์ถนนมหาราช หน้าตลาดท่าเตียนอยู่เสมอ สำหรับยันเกาะ สำหรับยันเกราะเพชร ยันทอ และรูปหลวงพ่อปาน ท่านตั้งราคาบำรุง ชุดละสิบบาท หรือใครจะบริจาคมากกว่านั้น ท่านก็ยินดีรับไว้ รายได้ทั้งหมดไม่หักค่าใช้จ่าย ทั้งต้นทุนและกำไร ท่านถวาย วัดบางนมโค เพื่อนำไปสมทบทุนสร้างเขื่อนคอนกรีตหน้าวัด และอุทิศส่วนกุศลถวายหลวงพ่อปาน พระคาถานี้ท่านห้ามนำไปใช้ในทางมิจฉาชีพหรือการพนันต่างๆ และห้ามนำไปเรี่ยไรแสวงหาผลประโยชน์ เพราะท่านเจ้าของไม่ปรารถนาให้ใช้เชิงนี้ และที่สำคัญห้ามประพฤติชั่ว ให้รักษาศีลห้าให้บริสุทธิ์ อย่างน้อยที่สุดต้องไม่ละเมิดศีลข้อสอง ศีลข้อสองคืออทินนาทาน เวรมณี เว้นจากการลักทรัพย์ และศีลข้อห้า สุราเมรยมัชฌปมาทฐานา เวรมณี เว้นจากการดื่มน้ำเมา คือสุราเมรัย อันเป็นที่ตั้งของความประมาท อทินนาทานนั้นมีองค์ประกอบห้าประการ ของที่คนอื่นหวงแหน ความรู้ว่าเป็นของที่คนอื่นหวงแหน จิตคิดจะลัก ความพยาบาทจะลัก ลักของได้มาด้วยความพยาบาทนั้น พระพุทธองค์ทรงตรัสว่า อทินนาทาน อันบุคคลเสพหรือประพฤติแล้ว เจริญ ทำจนเป็นปกติแล้ว กระทำให้มากแล้ว ย่อมยังสัตว์ให้เป็นไปในนรก ให้กำเนิดสัตว์เดรัจฉานในเปรตวิสัย วิบากแห่งอทินนาทานอย่างเบาที่สุด ย่อมยังความพินาศแห่งโภคะ ให้ไปแก่ผู้มาเกิดเป็นมนุษย์ ผลในปวัติการของอทินนาทานมีหกประการ คือเป็นคนด้อยทรัพย์ เป็นคนยากจน เป็นคนอดอยาก ไม่ได้สมบัติที่ต้องการ ต้องพินาศในการค้า ทรัพย์พินาศเพราะภัยพิบัติต่างๆ เช่นอัคคีภัย วาตภัย อุทกภัย ราชภัย โจรภัยเป็นต้น ส่วนศีลข้อห้านั้น เมื่อละเมิดแล้ว สุ่มเสี่ยงที่จะนำไปสู่การละเมิดศีลทุกข้อ เพราะเมื่อขาดสติ โอกาสที่จะทำชั่วก็มีมากขึ้น การดื่มน้ำเมาคือสุราเมรัย อันบุคคลเสพแล้ว เจริญแล้ว กระทำให้มากแล้ว ย่อมยังสัตว์ให้เป็นไปในนรก ในกำเนิดสัตว์เดรัจฉาน ในเปรตวิสัย วิบากแห่งการดื่มสุราและเมรัย อย่างเบาที่สุด ย่อมยังความเป็นบ้าให้เป็นไปในแก่ผู้มาเกิดเป็นมนุษย์ ต่อไปนี้จะว่าด้วยคาถาพระปัจเจกโพที่บันทึกไว้ในหนังสือหลวงพ่อตอบปัญหาธรรม ของพระเดชพระคุณหลวงพ่อพระราชพรหมยาน หรือที่รู้จักกันในนามหลวงพ่อฤาษีลิงดำ วัดท่าซุง อำเภอเมือง จังหวัดอุทัยธานี ซึ่งท่านได้ตอบปัญหาธรรมเกี่ยวกับอานิสงส์คาถาพระปัจเจกโพไว้ดังนี้ พุทธมะอะอุนะโมพุทธายะ วิรัทโย วิระโคนายัง วิระหิงสา วิรัทาสี วิรัทาสา วิระอิทิโยพุทธัสสะ มานีมามะ พุทธัสสะสวาโหม ในปัจจุบันนี้มีภาวะทางเศรษฐกิจย่ำแย่ ตามบริษัทห้างร้านต่างๆ ต่างคนต่างบ่นกันพึมพำ ชาวบ้านหรือก็หนักใจ เมื่อพูดถึงเรื่องจนก็ทำให้นึกถึงคาถาวิรัทโย คาถาบทนี้มีความสำคัญ พวกเราทุกคนควรจะทำให้ได้เป็นพื้นฐานไว้ก่อน คาถาบทนี้ทำขึ้นน้อยๆ ถ้าเงินขาดมือจะชดใช้กันทัน ถ้าหากทำขึ้นเต็มอัตราเงินจะเหลือใช้ แต่ต้องทำเป็นสมาธินะ การทำสมาธินี่ไม่ต้องนั่งก็ได้ ถ้าว่างตอนไหนก็นึกมันเรื่อยไป ขายของอยู่ทำงานอยู่ พอว่างนิดก็ว่าไป เดินไปนึกขึ้นได้ก็ว่าไป คาถาวิรัตโยนี้ใครทำเป็นสมาธิได้ ถ้าทำถึงอุปจารสมาธิ ตอนนี้เงินไม่ขาดแน่ ถ้ามีความจำเป็นมากจริงๆ มักจะหาได้ทัน ถ้าเข้าถึงปฐมฌาน ตอนนี้ละขังตัว ไม่ใช่พอใช้นะ เหลือใช้เลย แต่ต้องทำให้ได้ตั้งแต่ปฐมฌานขึ้นไป คาถาบทนี้มีคนใช้ได้ผลมาเยอะ คนที่ใช้ได้ผลคนแรกก็คือนายห้างประยง นายห้างขายยาตราใบโพ ที่ว่าเป็นคนแรกเพราะอะไร เพราะตอนนั้นหลวงพ่อปานท่านไปเรียนมาจากครูพึ่งที่นครศรีธรรมราช แล้วท่านก็บอกอีกว่าก่อนปลูกผักปลูกต้นไม้หว่านข้าวดำนาดำข้าว ก็ให้ว่าคาถานี้หนึ่งจบ ตามวิธีการของท่าน เวลาบูชาพระกลางคืนว่าสามจบห้าจบ เจ็ดจบหรือเก้าจบก็ได้ นอกจากนั้นก็ควรเจริญเป็นสมาธิ แต่บูชาพระกับใส่บาตร ท่านบอกว่ามีสภาพเป็นเบี้ยต่อไส้ หมายความว่าถ้าจะหมดตัวจริงๆก็จะหาได้ทัน ต่อไปนี้เป็นประสบการณ์ของผู้ที่ปฏิบัติตามคำแนะนำของหลวงพ่อที่ได้ผลในปัจจุบัน ผู้ถามถามว่าหลวงพ่อครับ ผมก็คิดเรื่องการงานเป็นประจำเลยครับ ทีนี้อยากถามว่ากรรมฐานบทไหนที่ทำให้ค้าขายดีครับ หลวงพ่อ อ๋อ ก็บทค้าขายราคาถูกสิ เขาขายหนึ่งบาท เราขายห้าสิบสตางค์ รับรองพรึบเดียวหมด บทนี้ดีมาก เพราะเมตตาบารมีไง ผู้ถาม โอ้โห ตรงเปียบเลยครับหลวงพ่อ หลวงพ่อ ยังมีอีกนะ ถ้าบทที่สองดีกว่าอีก จาขานุสติแจกเลย ผู้ถามหัวเราะ บทนี้กลัวจนแย่ หลวงพ่อ ไอ้เรื่องค้าขายดี มีคาถาตกอยู่บทหนึ่ง ผู้ถาม เดี๋ยวผมขอจดก่อนนะครับ หลวงพ่อ ไม่ต้องจดหรอก คาถามหาโต๊ะ มหาโต๊ะนี่สมัยนั้นบวชด้วยกัน มีโยมคนหนึ่ง แกหาบข้าวแกงมาขาย หาบไปตั้งแต่เช้า กลับมาบ่าย มันก็ไม่หมด วันหนึ่งมหาโต๊ะยืนล้างหน้า อยู่ที่หน้าต่าง แกบอกว่า ท่านมหา มีคาถาอะไรดีๆ ทำน้ำมนต์ให้ฉันทีเถอะ จะได้หมดเร็วๆ มหาโต๊ะแกไม่ใช่นักคาถาอาคมกับเขานี่ ก็นึกไม่ออก แต่ไอ้นี่น่าจะดีว่ะ อนัตตา แกนึกในใจ แกไม่ได้บอก แกก็เอาน้ำล้างหน้าพรมๆ ใหญ่นั่นแกก็กลับไป พอสายๆ แกก็กลับมา ปรากฏว่าหมด ผู้ถามถามว่าอะไรหมดครับ หลวงพ่อ ของหมดข้าวแกงหมด แต่หม้อยังอยู่ หาบยังอยู่ และคนหาบยังอยู่ ผู้ถามหัวเราะก็คือสงสัยครับ หลวงพ่อบอกว่า ก็เป็นอันว่าวันต่อมาโยมคนนั้นแกก็มาหาเรื่อย แกก็สังเกตมหาโต๊ะ ในที่สุดมหาโต๊ะต้องทำน้ำมนต์ด้วยคาถาบทนี้เอาไว้บูชา แกก็ไปขายหมดทุกวัน ก็แปลกเหมือนกัน เพราะจิตตรงใช่ไหม อนัตตาที่เขาว่าสลายตัว ผู้ถาม ลูกหลานเอาไปใช้ได้ไหมครับหลวงพ่อ หลวงพ่อ ปู่ย่าตายายก็ใช้ได้ ผู้ถามถามว่า แล้วคาถาพระปัจเจกพุทธเจ้าใช้ได้ไหมครับหลวงพ่อ หลวงพ่อ ความจริงคาถาพระปัจเจกพุทธเจ้าของเขาดี เขาขายของแล้วก็พรมตั้งแต่ตอนเช้า ถ้าตั้งร้านก็พรมหน้าร้านตั้งแต่เช้าตรู่ ตอนล้างหน้านั่นแหละ ทำตอนนั้น เอาน้ำล้างเสกด้วยคาถาพระปัจเจกพุทธเจ้า เสกแล้วพอล้างหน้าเสร็จก็พรม ตอนพรมก็ว่าไปนะ มหาปุญโญเป็นคาถาเสกพระวัดพนัญเชิง ผู้ถาม บางคนก็ว่าถ้าว่าคาถามหาปุญโญมหาลาโภภวันตุเม ก็จะมีลาภมาก หลวงพ่อตอบว่า มหาปุญโญเป็นคาถาเสกพระวัดพนัญเชิง เจ้าอาวาสวัดนั้นรูปร่างผอมดำ นั่งเสกด้วยคาถานี้สามปี ฉะนั้นวัดนี้จึงมีลาภมาก แล้วต่อมาสมเด็จหรือใครก็ไม่ทราบ ถามว่าเสกด้วยคาถาอะไร ท่านก็บอกว่าเสกด้วยคาถามหาปุญโญมหาลาโภภวันตุเม แล้วท่านก็บอกต่อด้วยคาถาพระปัจเจกพุทธเจ้า
NokBan Channel ขอกราบขอบพระคุณทุกท่านที่เข้ามาติดตามรับฟัง และร่วมแชร์เรื่องราวนี้เพื่อเป็นธรรมทานค่ะ การให้ธรรมะชนะการให้ทั้งปวง ขอให้ทุกท่านประสบพบเจอแต่ความดี มีแต่ความสุข ไม่มีความทุกข์ สำหรับวันนี้ขอบคุณและสวัสดีค่ะ